สวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GearGumi ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอ Content เกี่ยวกับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับที่ทุกคนเจอกันบ่อยๆในช่วงนี้เนาะนั่นก็คือว่าเวลาเราเปลี่ยนอีเมลเนี่ยมันจะขึ้นว่าส่งคำขอถี่เกินไปนะครับหรือว่า too many request please try again later นะครับผมเนาะก็เหมือนประมาณว่าเราส่งคำขอเยอะเกินไปแล้วก็ตัวของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันไม่อนุญาตให้เราเปลี่ยนแปลงอีเมลเนาะครับเนาะหรือไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมจะมาอธิบายถึงสาเหตุนะครับผมแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาคร่าวๆเนาะให้ทุกคนได้ฟังเลยครับว่ามันจะมีวิธีการยังไงนะครับนะสำหรับสายเปย์เกนชินผมขอเสนอบริการเติม Genshin Impact โดยใช้แค่ UID ของเพจพ่อมด Clever Pay โดยเพจเนี้ยเขาเติมโดยไม่ขอข้อมูล ID Pass ใดๆจากผู้เล่นทั้งสิ้นทำให้ปลอดภัยหายห่วง 100% อย่างแน่นอน แถมยังถูกกว่าเติมเองในเกมอีกแบบสุดๆเลยด้วย นอกจากนี้ทางเพจพ่อมดยังจัดโปรโมชั่น โดยใครที่นำโค้ดส่วนลดใน description ของคลิปนี้ ไปแจ้งแอดมินตอนใช้บริการจะมีส่วนลดให้ด้วยนะครับ ใครอยากใช้บริการสามารถคลิกลิงก์แอดไลน์หรือเพจตามลิงก์ใต้ description ได้เลยจ้า เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้นนะครับเดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่ต้องการ ID ดองเพชรดองโร ไปสุ่มตัวละครต่างๆ ที่ทุกคนอยากได้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ tcgameplay.com หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ TC Online และทุก ID ที่ซื้อจาก tcgameplay.com นั้นจะมีประกัน ID ให้ 30 วันหลังจากการซื้ออีกด้วยนะครับ ปลอดภัยหายห่วงอย่างแน่นอน ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงอีเมลเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องส่งคำขอนะครับผ่านไปยังเซิร์ฟเวอร์นะเพื่อเปลี่ยนแปลงอีเมลของเรานะครับเพราะว่าอีเมลที่เราถูกเก็บข้อมูลไว้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์จะเป็นคนจัดการเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้ให้เรานะครับจะได้รู้ว่าอีเมลเนี้ยเชื่อมกับบัญชีนี้เป็นของใครเป็นของใครเป็นของใครนะครับดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนแปลงข้อมูล หรือจะเข้าถึงข้อมูลเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องติดต่อผ่านทางเซิร์ฟเวอร์นะครับโดยเวลาเราจะสร้างคำขอนะครับหรือว่าส่งคำขอไปเนี่ยคือเราจำเป็นที่จะต้องยืนยันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้อีเมลเก่าเข้าไปก่อนนะครับรหัสผ่านต่างๆ ก็คือการล็อกอินที่ทุกคนเข้าไปในหน้าแรกนั่นแหละฮะพอหลังจากนั้นเราทุกคนจะเปลี่ยนเนี่ยทุกคนจำเป็นต้องขอ OTP ขออะไรต่างๆพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บทุกคนเอาอีเมลใหม่ไปใส่แล้วกดยืนยันเนี่ยมันขึ้นว่าส่งคำขอถี่เกินไปก็ประมาณว่าเราเนี่ยได้ติดต่อคำขอเรื่องนี้ซ้ำๆนะครับไปหลากหลายครั้งจนเกินไปนะครับทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับบางคนอาจจะเป็นแค่ครั้งแรกนะครับครั้งแรกเนี่ยอาจจะเอาเป็นแล้วอะไรเงี้ยหรือหลายคนอาจจะแบบเปลี่ยนหลายครั้งเกินไปแล้วจริงๆอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นปัญหาเหล่านี้นะครับก็ผมก็พยายามหา research ข้อมูลเนาะแล้วมันก็ยังไม่ได้มีข้อมูลมากนักนะครับทั้งในต่างประเทศนะครับ Reddit ก็ตามนะหรืออาจจะเป็นข้อมูลไทยนะครับหรือว่าที่อื่นเนี่ยหรือว่าสอบถามคนที่พอจะรู้เนี่ยครับนะก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับเพียงแค่ทราบว่าตัวของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะมีการปิดตัวเองไว้นะครับหรือว่าบล็อกหมายเลข IP ของเราไว้ก่อนนะครับว่าอย่าเพิ่งส่งมานะให้รอระยะเวลาไปก่อนเลยจะ 2 วัน 5 วันอาจจะเดือนนึงก็ไม่รู้นะครับหลายๆคนที่รอนานมากๆนะครับเพื่อความปลอดภัยของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์ปล่อยเราส่งคำขอไปได้เยอะเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีปัญหาได้นะครับมันอาจจะถูกโจมตีนั่นเองนะครับเนาะนี่คือวิธีการป้องกันตัวเองของทาง เซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการนะครับดังนั้นมันก็เป็นวิธีการที่เขาเนี่ยนำมาใช้นะครับผมเนาะนำมาใช้นะตอนนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจลักษณะคร่าวๆแล้วนะครับว่าทำไมมันถึงขึ้นในลักษณะนี้ออกมาได้เนาะเพราะว่าตัวของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็เป็นอย่างที่ผมบอกเลยนะครับและเรามาดูวิธีการแก้ไขดีกว่านะครับว่าเราจะสามารถแก้ไขยังไงได้บ้างนะวิธีที่1นะครับคือการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ IP นะครับที่ใช้ในการส่งคำขอนะหรือทุกคนจะใช้ VPN นะครับเข้ามาช่วยเหลือในส่วนนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าใครสะดวกแบบไหนนะครับนี่ก็เป็นวิธีที่1เนาะโดยขั้นตอนในวิธีที่1เนี่ยผมขอย้ำก่อนนะครับว่ามันมีความเสี่ยงนะครับผมเราพยายามอ่านใน Reddit อยู่แล้วก็เจอหลายๆคนก็บอกว่ามันอาจจะถูกแบน IP ได้เลยนะครับนะหรืออาจจะถูกแบน ID เกมนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าก็ไม่เคยลองทำนะครับแต่ว่าแนะนำแล้วเนี่ยเอาจริงวิธีนี้ไม่ค่อยนะครับแต่ว่าเผื่อใครต้องการจริงๆก็เอาไว้เป็นการตัดสินใจของคุณเองแล้วกันนะครับแต่ว่ามันจะทำยังไงเดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับนะโดยวิธีการทำนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะครับทุกคนก็เพียงแค่นะครับเปลี่ยนที่อยู่ IP ที่เราเตอร์ Wi-Fi ของคุณนะครับก็อาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงที่ตัวของโมเด็มนะครับหรือว่าตัวของเราเตอร์ของคุณเองนะครับถ้าสามารถทำได้นะเพราะบางทีผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็อาจจะให้เป็น IP แบบสุ่มมานะครับก็อาจจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับดังนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องลองศึกษาตรงนี้เพิ่มเติมดูนะครับซึ่งผมก็อาจจะไม่ได้มีความรู้ตรงส่วนนั้นมากนะครับใครสนใจจะไปแก้ไขตรงนี้ต่อก็ลองดูได้นะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สามารถจะแก้ไขได้นะครับแล้วก็หรือใครที่แบบว่าไม่ได้มีในส่วนของเราเตอร์โมเด็ม Wi-Fi ต่างๆนานานะครับหรือว่าไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ยหรือว่ามีอินเทอร์เน็ตบ้านแหละแต่ไม่อยากใช้วิธียุ่งยากนะครับก็สามารถที่จะใช้ผู้ให้บริการ VPN ที่อยู่ในท้องตลาดทั่วไปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใน App Store หรือในตัวของ Play Store ต่างๆนะครับหรืออะไรก็ตามนะครับที่ให้ดาวน์โหลด VPN ลงมาได้นะครับหรือว่ามีรหัส VPN ให้เราเข้าไปเชื่อมต่อนะครับให้ไปยังประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียนะครับผมสิงคโปร์อะไรเงี้ยครับตัว VPN เหล่านี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเหมือนเป็นการจำลองว่าเราไปอยู่ประเทศอื่นนะครับแล้วก็สามารถสร้างนะครับตัวของ IP address ใหม่นะครับที่ตัวของประเทศนั้นๆได้นะครับดังนั้นเราก็ลองดูนะครับว่าตัว VPN ของเราเนี่ยเราสามารถใช้งานได้ตรงตัวไหนบ้างนะครับก็ลองไปศึกษาตรง VPN เพิ่มเติมดูก็แล้วกันนะครับแต่ว่าตัว VPN เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเกิดเราใช้ตัว VPN เนี่ยมันจะมีข้อเสียตามมาอย่างหนึ่งฮะเวลาเรากลับมาเข้าเกมอีกครั้งนะครับโดยที่ไม่มี VPN เนี่ยเราอาจจะมีปัญหาได้นะครับตัวเกมก็สามารถ detect หรือว่าจับได้ว่า IP address ไหนนะครับที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงอีเมลและ IP address ไหนนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันไม่สอดคล้องกันหรือมันมีความถี่ในการเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปอย่างเงี้ยก็อาจจะถูกจำกัดหรือถูกแบนชั่วคราวไว้ได้นะครับดังนั้นก็ระมัดระวังในข้อที่ 1 ไว้ด้วยละกันนะครับนะมาถึงในข้อที่2นะครับคือการยื่นกู้คืน ID Genshin ด้วย Account Recovery นะครับโดยให้เจ้าของ ID เนี่ยเป็นคนดำเนินการให้นะครับผมซึ่งวิธีนี้ผม recommend มากๆเลยนะครับแนะนำมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นวิธีที่ปลอดภัยแล้วก็ทำได้จริงๆนะแต่มันนานนะครับมันนานนิดนึงนะครับอาจจะ 5 วัน 10 วันเลยก็ได้นะครับถ้าใครรอไม่ไหวเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับแต่วิธีการทำมันไม่ได้ยากนะครับมันคือการยื่นกู้คืน ID แบบทั่วไปเลยนะครับโดยให้เจ้าของ ID เนี่ยเป็นคนดำเนินการให้นะครับแต่ถ้าเกิดเจ้าของ ID ที่คุณไปซื้อมาเป็นพ่อค้ากลางหรืออะไรที่ไม่ได้มี ID ให้คุณผมก็ไม่แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปซื้อนะครับไม่ต้องรีบเนาะรอเคสอื่นดีกว่านะครับรอในอนาคตเราค่อยไปซื้อก็ไม่สายนะครับรอให้ทางเกนชินแก้ไขปัญหานี้ก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครรีบจริงๆก็พยายามหาคนที่สามารถติดต่อได้ไว้ใจได้นะครับเนาะเพราะเราต้องดำเนินการด้วยวิธีนี้นะครับเนื่องจากมันอาจเสี่ยงนะครับโดนโกงโดนอะไรได้นะครับและทางเกมก็ไม่ได้ออกมารับผิดชอบอะไรด้วยสิฮะเนื่องจากเขาไม่สนับสนุนในเรื่องนี้เนาะดังนั้นเนี่ยใครอยากจะเปลี่ยนนะครับก็สามารถใช้ Account Recovery ได้นะครับซึ่งวิธีการเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะแนบคลิปในการกู้คืน ID ไว้ให้ข้างล่างนะครับผมก็จะเป็นคลิปนี้เลยนะซึ่งสามารถทำเหมือนกันได้เลยนะครับแต่อีเมลใหม่ที่เราจะกรอกนะครับแล้วก็กรอกเป็นอีเมลของผู้ซื้อเราไปนะครับเนาะผู้ขายก็เอาอีเมลของผู้ซื้อไปใส่ในช่องนั้นซะนะครับมันก็จบแล้วนะครับแค่นั้นเนี่ยเวลากู้คืน ID เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอีเมลหรือว่าข้อมูลเกมทุกอย่างก็จะถูกผูกกับอีเมลใหม่ที่เราใส่เข้าไปนะครับผู้ซื้อก็จะได้รับ ID นี้แบบ 100% ไปเลยนะครับดังนั้นก็ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนเนาะถ้าไม่เกิดการโกงกันก่อนนะครับในระยะเวลากลางทางนะดังนั้นก็ระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับสรุปง่ายๆนะครับเนาะเข้ามาถึงส่วนสรุปแล้วนะครับเอาเป็นว่ามี 2 วิธีนะครับคือใช้ VPN IP address นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการใช้ Account Recovery ในการกู้คืนนะครับนี่ก็เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นเพราะข้อมูลที่นำมาทำคลิปนะครับมันไม่ได้มีมากขนาดนั้นนะครับดังนั้นมันก็อาจจะต้องใช้ในเรื่องของการอธิบายเพิ่มเข้าไปเยอะพอสมควรนะครับดังนั้นเนื้อหาหลักๆมันอาจจะมีไม่มากนะครับเผื่อคนที่ไม่เข้าใจเนาะใครนะครับที่ต้องการจะทำก็ให้ดูข้อดีข้อเสียไว้ด้วยแล้วกันนะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงเนาะโดยหลักๆแล้วเนี่ยข้อดีมันก็มีนะครับเราสามารถแก้ไขปัญหาได้ข้อเสียมันก็มีนะครับอาจจะถูกแบนถูกอะไรได้แล้วก็ระมัดระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับอาจจะช้าบ้างหรืออาจจะกู้ไม่ผ่านมั่งอะไรเงี้ยครับก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงเนาะดังนั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะส่วนใครที่ทำทั้ง2วิธีนี้แล้วยังไม่ได้นะครับผมต้องขออภัยจริงๆด้วยก็ผมจะพยายามหาวิธีใหม่มาให้แล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีแค่2วิธีจริงๆแล้วมีคนถามเข้ามาเยอะมากๆนะครับดังนั้นเลยต้องออกมาทำคลิปก่อนนะครับเพื่อแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับเผื่อใครที่ต้องการจะเอาไปใช้งานโดยเร็วอะไรเงี้ยครับเนาะใครที่มีวิธีการที่ทำแล้วมันใช้ได้นะครับหรือว่าเปลี่ยนแปลงแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรตามมานะครับสามารถแนะนำในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะได้นำเอามาทำคลิปนะครับแนะนำเพื่อนๆชาว Genshin Impact นะครับที่ต้องการเปลี่ยนอีเมลนะครับเนาะดังนั้นก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายฮะ